กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 12:35 น.นะคะ ที่ยายจินจะบอกวันที่บอกเวลาเพราะไว้เผื่อไว้ยายจินแก่ยายจินจะเอามาดูนะคะ จะได้รู้วันที่เท่าไหร่นะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เป็นช่วงที่สบายสบายนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ยายจินก็ฝึกใช้ขาตั้งกล้องที่ยายจินซื้อมาใหม่นะคะ บางทียายจินก็ลืมตัวเพราะว่าขามันกว้างนะคะยายจินเอาไปถ่ายแล้วมันก็จะสั่นๆเวียนหัวนะคะ เราจะได้รู้ว่าแก้ไขปรับปรุงนะคะ ปัญหามันมาตรงไหนจุดไหนที่เราทำไปนะคะ ยายจินจะได้แก้ไขนะคะ วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตบริเวณ บ้านยายจินนะคะ บริเวณสวนหย่อมนะคะ แล้วก็ยายจินจะพาไปดูตากับยายนะคะ วันๆหนึ่งยายจินทำอะไรบ้างนะคะ เผื่อเป็นคอนเทนต์นะคะเขาเรียกว่าคอนเทนต์ให้ FC แฟนคลับได้ชมกันนะคะ ผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถติเตียนกันได้นะคะ ยายจินก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าประมาณไหนนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเราพูดเสียงแข็งๆนะพูดเหนือยายจินก็แข็งนะ ยายจินเป็นคนพูดไวนะคะ ภาษาเหนือนะถ้ายายจินอู้นะคะ เสียงมันจะแข็งเขาว่ามานะคะ บางทีมันก็ ห้วนๆมันแข็งๆมันบ่นวลหูอีเนี่ย ยายจินก็พูดภาษากลางไปด้วยนะคะ เพราะว่า จะได้เป็นภาษาที่บางคนเขาจะได้ฟังรู้เรื่องกันนะคะ ถ้าพูดแต่ภาษาเหนือ ไอเราก็พูดมันจะเสียงแข็งๆห้าวๆนะคะ พูดภาษากลางรู้สึกมันเหมือนจะนุ่มหูหน่อยนะคะ ยายจินเป็นคนพูดไวนะคะทำอะไรก็ไววังแว้งวังแว้งนะคะ มันดูแบบ เพราะเราอยู่กับคนแก่นะคะ เราต้องไวต้องคล่องตัวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นยามเที่ยงๆนะคะยายจินก็ใส่หมวกบังลูกตาไว้เพราะแสงมันจ้านะคะ ฝนก็รู้สึกจะตกมานะคะปรอยๆนะคะ วันนี้มาทักทายกันนะคะ ให้ FC ได้เห็นหน้าเห็นตานะคะ เดี๋ยวจะลืมหน้าตายายจินเป็นยังไงจำกันไม่ได้นะคะ เพราะว่า นานทียายจินก็จะทำคลิป ทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวให้ยายเสร็จยายจินก็เสร็จภาระส่วนตัวก็เกือบเที่ยงก็เที่ยงนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปแล้วก็ฝึกใช้ขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ ตอนนี้ที่มุมเดิมนะคะคราวฤาษีนะคะ ตอนนี้ ฝนมันปรอยลงมารู้สึกมันจะไม่ค่อยขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย ยายจินก็ชอบเลี้ยงมาก่อนใช้ไม้ดอกไม้ประดับ มันก็ลงทุนไปเยอะนะคะยายจินก็เอาตัวนี้แหละ นะคะ อย่าลืมนะคะฝากช่องเล็กๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ แสงมันจะจ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละมุมละมุมนะคะเดี๋ยวยายจินจะไปทำงานนะคะไปดูยายจินทำคลิปเดี๋ยวไปดูกันที่ยายจินจะเย็บผ้านะคะ ยายจินตัดผ้าด้วยพอดีคนงานเขาไม่มานะคะเขาเลี้ยงหลานแล้วก็เย็บไปขาย เป็นผ้าม่านสำเร็จรูปนะคะ อยากได้ผ้าม่านนะคะร้านแพรผ้าม่านนะคะอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ยายจินก็มีงานทำหลายอย่างนะคะตั้งแต่การดูแลผู้สูงอายุนะคะผู้ชราเลยแหละ อายุ90นะคะตากับยายนะคะ ตั้งแต่ตื่นมานะคะยายจินก็เอาตายายล้างหน้าแปรงฟันนะคะเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแต่เราก็ต้องคอยดูแลนะคะไม่ให้เขาหกล้มนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะคะแดดส่องตายายจินนะคะยายจินดึงนี่ออกลงหน่อย การดูแลผู้สูงอายุนะคะมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะคะว่า เขาต้องดูแลความสะอาดร่างกายของเขานะคะระบบขับถ่ายอาหารการกินของเขานะคะเราต้องดูแลอาหารที่มันเคี้ยวง่ายๆย่อยง่ายวันนี้ยายจินก็ทำน้ำพริกมะเขือเทศให้ยายกินกับ นึ่งมันนึ่งเผือกนึ่งฟักทองให้ยายนะคะ ตายายจินก็ ต้มส้มปลานะคะให้ตาทานนะคะที่จริงยายจินก็ทำกับข้าวเป็นหลายอย่าง แต่มันวุ่นวายนะคะยายจินไม่สามารถทำคลิปได้นะคะรู้สึกมันเร่งรีบกุ๊กกักกุ๊กกักเดี๋ยว FC ดูแล้วจะเวียนหัวนะคะ ยายจินก็เลยตัดคอนเทนต์นี้ไปเลยนะคะตอนแรกว่าจะพาดูด้วยก็ดูเดี๋ยวไปดูยายจินเย็บผ้าก็ได้นะคะ ยายจินทำหลายเรื่องหลายอย่างนะคะ ดอกไม้อะไรยายจินเนี่ยยายจินก็ชอบนะตกแต่งกันทั้งลูกสาวทั้งสามียายจินก็ทำของมุมนี้ยายจินทำนะคะมุมเนี้ยดอกเนี่ยนะ ยายจินเลี้ยงเองนะคะเนี่ยเต็มเลยนะคะชอบนะคะ อุ้ยร่วงลง ก็มาดูบรรยากาศบ้านนอกของอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ถ้าพูดถึงบรรยากาศนี่ดีนะคะ โอโซนดีมากเลยนะคะโอโซนดีนะคะแล้วก็ อากาศดีนะคะก็ประมาณว่าเราฟอกปอดได้เลยนะคะอากาศดีไม่มีมลภาวะเป็นพิษนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายกลางคืนก็หนาวนะคะจริงๆก็ห่มผ้าสองผืนนะคะใส่หมวกนอนนะคะ ก็จะมีฝนนะคะกลางวันบางทีก็มีแดดออกร้อนหนาวฝน3อย่างเลยนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะจังหวัดน่านนี่อากาศดีมากเลยนะคะ เย็นสบายนะคะถึงจะร้อนก็ร้อนชื้นนะคะก็สบายอยู่ไม่ได้ร้อนมากมายนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนก็ฝนแบบให้ น้ำให้ดินชุ่มฉ่ำนะคะ ฝาก FC ยายจินนะคะทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะยายจินฝากด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะยังไงยายจินก็ขอฝากตัวด้วยนะคะเพราะยายจินก็แก่แล้วนะคะแต่ใจมันรักนะคะยายจินชอบนะคะ ทำอะไรเราก็บันทึกไว้นะคะทำบันทึกไว้ ไว้ให้ลูกให้หลานดูนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาไปดูเย็บผ้าด้วยนะคะ แต่ตอนคลิปนี้ ยายจินจะพามาดูสวนหย่อมของยายจินมีดอกไม้อะไรมันผลิบานขึ้นมามั่งนะคะ ตามเวลานะคะเดี๋ยวจะไปดูไปทักทายยายกับตานะคะ การดูแลผู้สูงอายุนะคะ การเลี้ยงดูผู้สูงอายุนะคะ ดูแล จิตใจดูแลกายดูแลใจนะคะ ทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยเหมือนเราเลี้ยงลูกเล็ก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ไปชมเดี๋ยวไปทักทายยายด้วยนะคะยายจินสะพายกระเป๋าไปด้วยนะคะ เมื่อกี้เอามานะคะ เราไปดูกันนะคะไปดูกันนะคะ มุมนี้นะคะโอ้ยยายจินลืมตัวนะคะ ยายจินลืมตัวนะคะ เดี๋ยวยายจินจะขออนุญาตวางกล้องเราจะได้ไปกันช้าๆนะคะ เพราะยายจินก็ลืมตัวนะคะ ปรับขาขึ้นหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน มี ข้อผิดพลาดประการใดยายจินก็ฝาก FC นะคะติเตียนบอกเล่ายายจินมาด้วยว่ามันเป็นยังไง บางทียายจินก็ลืมตัวนะคะ มันก็ภาพอาจจะสั่นไปหน่อยยายจินก็ที่จริงยายจินก็ซื้อกันสั่นแบบดีๆมาใช้แล้วยายจินใช้ไม่เป็นจะให้ลูกสาวไปใช้แล้วนะคะ กิมบออะไรนั่นน่ะ มันก็จะว่าง่ายกับมันสำหรับคนแก่มันก็ยากนะคะ การใช้นะคะ ยายจินก็ต้องเลือกอันที่มันง่าย ๆนะคะ มุมนี้นะคะ ยายจินไม่ได้จัดมันนะคะ สวยงามอยู่นะคะเคราฤาษีนะคะ เราดูไปหลาย ๆ มุมนะคะ มันทำให้บรรยากาศเราร่มรื่นนะคะ เป็นการฟอกปอด อันนี้มุมบ้านยายจินนะคะ วันหลังยายจินจะพาส่องบ้านยายจินนะคะ อันนี้ดูเฉพาะด้านหน้านะคะ อันนี้คือสวนหย่อมนะคะยายจินก็ทำมาหลายคลิป แต่ว่าแต่ละครั้งนี่มันดอกไม้มันคนละอย่างนะคะ อันนี้จะเพิ่มมาคือดอก เขาเรียกว่าดอกอะไรนะทางนี้เขาเรียกว่าดอก ลืมไปแล้วเนี่ย ดอกกระดาษภาษาเหนือน่ะ ดอกกระดาษ ไอ้ยายจินลืมอ่ะดอกสีม่วงกับสีเหลืองนั่นน่ะนะคะ ชื่อมันก็ลืมไปแล้วเนี่ย แก่ก็ลืมนะคะ อันนี้คือมุมนี้ทำให้เราดูร่มรื่นนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายสายตา ด้านจิตใจเราด้วยนะคะ มุมนี้ดูสบายๆนะคะ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะ ท้องฟ้าก็สดใส แต่ก็ครึ้มๆหน่อยๆเพราะจะมีฝนนะคะ ยายจินจะแพลนกล้องช้าๆนะคะยายจินชอบลืมตัว บางทีเมื่อก่อนยายจินไปทำคลิปที่บนเขานะคะ มันเดินมันตะกุกตะกักมันก็เลยสั่นนะคะพอเราพะวงเราจะไปสะดุดนะคะ อันนี้ดอกต้นนี้ยายจินชอบนะคะ เพราะมันเขียวดีนะคะยายจินเอามาเลี้ยงดูนะคะ มันทำให้เราสบายตานะคะ คลิปนี้มันก็ไปตั้ง8 นาทีแล้วเดี๋ยวอาจจะยาวไปหน่อยเดี๋ยวยายจินพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนั้นโรงเรียนหน้าบ้านยายจินนะคะ รู้สึกดอก อะไรเหลืองๆนั่นน่ะยายจินก็จำชื่อ เดี๋ยวต้องไปทำคลิปใหม่นะคะ มุมนั้นนะคะ เหลืองๆนะคะรถมา มันก็จะมีรถไปมานะคะ เดี๋ยวยายจินจะซูมให้ดูนะคะ ดอกเหลืองๆก็สดชื่นดีนะคะ เนี่ย สดชื่นดีนะคะ เนี่ยดอกนี้นะคะ สวยงามนะคะยายจินชอบนะคะ มันจะออกช่วงนี้แหละค่ะ เหลืองๆนะคะ บริเวณโรงเรียนก็สดชื่นนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ รถรามก็จะขวักไขว่หน่อยนะคะ ดึงภาพกลับมาดีกว่านะคะ ยายจินจะพยายามเดินช้าๆนะคะ ต้นไม้บ้านยายจินเนี่ยก็ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกเวียนหัวยายจินก็พยายามตระหนักให้ดีๆว่า ค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ไปทักทายยายด้วย ต้นไม้บริเวณนี้นะคะ ยายจินจะส่องอยากได้ปกสวยๆนะคะ แต่ยายจินก็ทำปกไม่เป็นว่าจะศึกษาดูอยู่มันไม่มีเวลานะคะ ดูแลคนแก่หลายเรื่องหลายราวนะคะ ต้นคริสติน่านี่ยายจินกำลังจะบานกำลังจะ ดอกแดงๆใบแดงๆนะคะ อันนี้มุมนี้ต้นไม้ที่ยายจินเลี้ยงไว้นะคะ ต้นนั้นก็เขาเรียกพญาไร้ใบ นะคะ ยายจินก็จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าลูกสาวเขาเอามาเลี้ยงนะคะ หน้าบ้านยายจินก็มีนะคะ วันนั้นเอามาตากแดด นะคะ อันนี้เป็นมุมคริสติน่านะคะ สวยงามนะคะคริสติน่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงคลิปไปก่อน เดี๋ยวดูให้มันจบคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ มุมต้นไม้ยายจินก็เลี้ยงไว้นะคะ ยายจินขออนุญาตเดินลงไปข้างล่างไปทักทายยายเดี๋ยวเราจะได้จบคลิปนะคะ นี่ นะคะยายจินก็สะพายกระเป๋ามาด้วย ต้นหญ้านั้นยังไม่ได้เก็บนะคะ อันนั้นก็โรงเย็บผ้าของยายจินนะคะ มุมนั้น เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สังเกตดูพวงแสดนะคะ ซุ้มพวงแสดสวยงามนะคะ สีส้มๆนั่นนะคะ เดี๋ยว ทักทายยายด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจินตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมนะคะ แม่นั่งลงก่ะ เดี๋ยวเราทักทายยาย สวัสดียายเอามานั่งเล่นข้างล่างนะคะ แม่สวัสดีค่ะ FC สวัสดีเจ้า
เจ้า
ยายเปิดอู้เมืองนะเจ้า หนาวก็แม่
หมดเลย
ทักทายยายยังก่อนเนี่ยยังก่อน ทักทายยาย วันนี้จะแจกซองขาวให้ยายแก้วนะคะ เพราะว่าไป กองทุนหมู่บ้านมานะคะ เพราะว่าเขาให้มานะคะ เอามอบให้ยายก่อนยายทักทายแม่สบายดีหรอแม่
สบายดี
ทักทาย FC กับสวัสดีเจ้า ดังๆยายเป็นชอบ
สวัสดีเจ้า
ยายเขาชอบออกหน้ากล้องนะ เอาแม่มอบซองให้แม่สามซองแม่
สาม เอาไป
ของไอ้ ทักทายยายนะคะ เขาก็ประมาณยายแก้วอายุแม่อายุเท่าไดแม่เขานี่เขาหน้านี่ให้เขาให้อายุเท่าได
89
90มานี่ละกะเดือนหน้านี่ก็90ในไหนนี่ ก็ถือเป็น90 ปีนะคะ กินข้าวอร่อยอร่อยนะคะสำหรับยายแก้วมานั่งมุมนี้ จริงๆยายแก้วเขาจะนั่งมุมนี้นะคะ ไปทักทายตาจอนก่อนตาจอนตาจอน ตาจอนสบายดี ปอสวัสดีครับ FC ก่อน
หูบดีเนอะ
สวัสดีครับลงกล้องถ่ายหนังนี่ สวัสดีครับกะ
สวัสดีครับ
อูดังๆปอจื้อหยังปอ
ฮะ
จื้อหยัง ปอจื้อหยังบอก FC กับปอจื้ออะหยังปอหยัง
กิน ซาลาเปา
ซาลาเปาปออีปอจื้อหยัง
ฮะ
จื้ออะหยัง
แต่ชื่อเมื่อ
ปอจื้อหยัง
เขาร้อยตำรวจตรีเขาจองคำชนะ
พูดดังๆอ่ะว่าไม่ปอจื้อหยัง อูดังๆร้อยตำรวจตี
ร้อยตำรวจตรีขจรคำชนะ
คำชนะปออายุเท่าใด
ฮะ
อายุเท่าใด
อายุ89
89 90 ปีมานี่แล้วนะคะ เท่ากับยายหมอแก้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะยกมือบายบาย FC ก่อน มุมนี้เป็นมุมที่ตาขจรนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยายจินจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอ บายบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวยายจินพาไป พาบายบายกันก่อน เดี๋ยวเข้ามา ปอบายบาย FC แล้ว บาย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 กัน
นะ บายบาย
สวัสดีค่ะยายจินก็ขอลงคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะปอบายบาย
บายบายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บายบายแล้วนะคะ เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลงคลิปใหม่นะคะ